วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าสิ่งนี้นะคะ เป็น wood grip ของ Wacom Pro Pen 2 นะคะ เป็นไม้นะคะ นี่นะ ต้องออกตัวก่อนว่า อันเนี้ย เรามีปากกาที่เป็น digitalpen อยู่ 2 อันนะ เชื่อไหมว่ารุ่น Pro Pen 2 เนี่ย ออกแบบมา แบบยังไงอะตรงยางหุ้มปากกาตรงเนี้ยที่เอาไว้แบบกันมือเนี่ย มันย้วยนะ ทางที่อายุการใช้งานมันน้อยกว่ารุ่นนี้นะ รุ่นเนี้ยคือ Pro Pen 1 นะ ที่แบบ ยางไม่ย้วย ไส้ก็ไม่ค่อยจะสึกด้วย เราไม่รู้ว่าเขาออกแบบยังไงนะ หรือว่า เขาเปลี่ยนวัสดุยาง มันอาจจะนิ่มมือขึ้นก็จริง แต่ก็แลกมากับความแบบว่าย้วยง่ายอย่างงี้เหรอ แล้วก็พวกไอ้ตรงเนี้ยโครเมียมตรงเนี้ยมันลอกนะคะ ไม่ได้ว่า ทำให้มันดูเก่าเร็วขึ้นน่ะ กลัวใช้เราไม่รู้สึกเก่าหรือไงไม่รู้นะ <laughs> แต่ Pro Pen 1 ดูดิ คืออายุมากกว่าแท่งเนี้ย แต่ว่าสภาพมันยังคงดีอยู่เลยนะ แต่ที่ไม่เหมือนกันคือแรงกดมันไม่เท่ากัน อันนี้แรงกดประมาณ 4,000 กว่า อันนี้แรงกด 8,000 กว่าเนาะ ใช่ไหม 2 เท่า โอเค เรา unbox ดีกว่าเนาะ ตื่นเต้นแล้วค่ะ อยากเปลี่ยนแล้ว ย้วยจะแย่แล้วนะ แกะตรงไหนดี โอเค เราเจาะตรงนี้แล้วนะ โอ้ย หีบห่อค่อนข้างแน่นหนา เฮ้ย เรามาดูพร้อมกันเลยนะ นี่คือหน้าตาของกล่องนะคะ นี่ มาแบบนี้เลยนะ กล่องเล็กๆนะคะ อันนี้มันจะ เขาบอกว่ามันทำด้วยมือนะ เป็น wood craft ที่แบบใช้มือค่ะ เป็น handmade อะไรเงี้ย สวยมากเลย กล่องก็สวยแล้วนะ เปิดดูข้างในดีกว่า เดี๋ยวจะมาเปลี่ยนกัน เปลี่ยนปลอกหุ้มเลยนะ โอเค นี่นะ แกะ อันนี้คือด้านในนะคะ นี่ มีอะไรบ้างนะ มีคู่มือหรือเปล่าเนี่ย The woodengrip นะคะ นี่นะ ทำมาสวยเชียว อันนี้เป็นคู่มือนะคะ เห็นไหม นี่เป็นคู่มือ บอกวิธีเปลี่ยนด้วยละมั้งเนี่ย ตินลี่ เขาเป็นคู่มือบอกวิธีเปลี่ยนนะคะ อันนี้คือสินค้า สวยงามนะ เรียบร้อยเชียว เห็นไหม อยู่ในกระบอกพลาสติกนะคะ เนี่ย โอ้เขาทำดีจัง ของเราสั่งมาเป็นสี brown นะคะ มันจะมีสีสว่าง สี brown ที่เป็นตรงกลาง สีตรงกลางแล้วก็สีเข้มนะคะ เราสั่งแบบสีกลางมานะ สวยมากเลยนะ แล้วก็มีถุงใส่มาให้ด้วยอีกอันนึงนะคะ เป็นผ้าแนวๆแบบกระสอบกระสอบผ้าดิบอะไรอย่างงี้นะ ของฮากุรุมาโดะนะคะ สวยจัง ชอบอะชอบอะไรแบบนี้จังเลย <laughs> เขาให้เอาวิธีเอายางออกนะคะเขาบอกให้เอาหัวมันออกก่อน เอาหัวมันออก เอาหัวมันออกอันนี้หนึ่งค่ะถอดแหวนออกอันที่สองถอดแหวนถอดหัวนะคะ แล้วก็สอง turn the tip to remove it from the shaft โอเค slide the rubber grip in the direction of the arrow and remove นะคะก็คือเขาให้เอายางออกทางด้านหัวนี้นะ เดี๋ยวเราจะลองดู โอ้ว้าว ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้มาก่อนเลย บอกจริงเราแบบไม่กล้าทำเลยอะอุ้ยเอ้าอันนี้มันหลุดออกมา ตายละ ต้องค่อยๆเอาออก โอ้หัวใจจะวายนะ ฉันไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย <laughs> กลัวมันหลุด <laughs> กลัวมันหลุดนะผมมาค่อยให้สไลด์ออกทางด้านหัวนะต้องจับอันนี้ไว้ก่อนหรือเปล่า ต้องจับอันนี้ไว้ไม่ให้มันหลุด โอ้ยนี่มันแน่นจัง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ เห็นปะ มันต้องเอาอันนี้ออกก่อน มันต้องเอาไอ้เงินนี้ออกมา หัวใจจะวาย ฉัน เดี๋ยวประกอบกลับเข้าไปใหม่แล้วลูกนะ มันติดอยู่กับปุ่มว่ะ มันติดอยู่กับปุ่มอ่ะทุกคนเนาะ เอาปุ่มออก ฉันกลัวเอาใส่กลับเข้าไปไม่ได้จังอ่ะ โอ้ย โอ้ยใส่กลับเข้าไปนี่เจ๋งกันนะเนี่ย อ๋อ มันเป็นล็อกแบบนี้ โอเค เฮ้อ ปุ่มออกมาแล้ว <laughs> ปุ่มสกปรกมากเลยนะ โอ้โห มันมีฝุ่นด้วย เอาปุ่มออกมาแล้วนะลูก เอาปุ่มออกมาแล้ว ฉันเอาปุ่มออกมาแล้ว จะเป็นลม อันนี้ข้างในเป็นอย่างนี้นะ เราก็สไลด์ เห็นป่าวว่ามันต้องเอาอันนี้ออกมาด้วย เราสไลด์ออกทางด้านหน้านะคะ ปืด เหลือแค่นี้ โอ้โห บีบหัวใจโคตรอ่ะ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เลย ข้างในสกปรกจังเลยอ่ะ เดี๋ยวขอเช็ดหน่อยนะ เช็ดเรียบร้อย เดี๋ยวใส่ woodengrip นะคะ โอเคมา เอาไม้มาค่ะ เอื้อ ฉันชอบกระบอกมันจังอะ นี่อะไร อันนี้ลองมาเฉยๆนะ โอเคป้ายเดี๋ยวออกไม่ได้ เอาอันนี้ออกมา เหมือนกระบอกสารทดลองอะไรสักอย่าง โอเค ใส่ไม้เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ใส่สวิตช์นะคะ สวิตช์เนี่ยเขาจะไม่ใส่อันนี้นะ เอาแค่อันสีดำนะคะ นี่ เดี๋ยวเราลองยัดเข้าไปก่อนนะ เอาละ มันก็แน่นอยู่นะเนี่ย มันต้องใช้พลังในการดันนิดนึงเลย โอ้ยัดแบบ ต้องทีเดียวจบอะ ฮึบ เอื้อ อ้อเข้าแล้ว เข้าแล้วนะ คนแรงน้อยก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็ใช้สวิตช์ดำอันเดียวนะ เราจะไม่ใส่ตัวสีเงินเงินนะคะ โอเค แล้วก็ดันสวิตช์เข้าไปนะคะ ใส่สวิตช์สีดำนี่ แป๊ก เอาด้านที่มีเล็กๆเนี่ยขึ้นนะ เนี่ยเห็นป่ะมันมีด้านที่มันมีไอ้ ด้านเล็กๆเนี่ย อันเนี้ย แหวนเล็กๆนี่เอาไว้รองหัวมัน เอาด้านนี้ขึ้นนะคะ แปะ แบบนี้ แล้วก็ใส่หัวมันกลับเข้าไปนะคะ ว้าว โอเค เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เดี๋ยวเราลองเอาไปเขียนดูดีกว่านะ เสร็จแล้วนะคะ โอ้ย ถ้าไม่มีคู่มือนี่ฉันมั่วแน่ๆเลย นี่เห็นไหม เอาอันนี้ออกนะคะ อันนี้เราเก็บไว้นะคะ หรือใครจะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกอะ ถ้าใส่อันนี้เราจะไม่ใส่ตัวสีเงินเงินอันนี้เนาะ อันนี้เป็นเว็บที่ขายเจ้า Wood Grip นะคะ มันชื่อ Harumado Woodcraft อันนี้นะ เนี่ย ของเราก็เลือกเป็นรุ่นนี้มานะคะ ราคา 6,200 เยนนะคะ เนี่ยเขามีรายละเอียดนะคะ เอาไว้เปลี่ยน คือที่อันนี้มันจะไม่มีปากกานะ มันจะมีแค่ไอ้ไม้อันนี้นะ Wood Grip ตัวนี้เองนะคะ เอาไว้เป็น replacement grip for Wacom tablet นะคะ แปลว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้กันเยอะจริงๆนะ เขาถึงได้ทำอย่างเงี้ยเอามาขายได้ด้วยอะ เนี่ยเขาเนี่ยเดี๋ยวอ่านคุณสมบัติให้ดูนะ คุณสมบัติอันแรกคือเอาไว้เปลี่ยนไอตัวยางนะคะ ที่เป็นที่รองมือเนี่ย ต่อมาคือ 40% lighter than standard rubber นะคะ คือให้ความรู้สึกเบามือมากขึ้นนะคะ ต่อมาคือ the effect of preventing tendonitis นะคะ อันนี้เดาว่าน่าจะเป็นการแบบว่ารักษาข้อมือหรืออะไรสักอย่างนะ เพราะว่า tendon นี่มันแปลว่าเส้นเอ็นใช่ไหมเออ น่าจะเป็นป้องกันเส้นเอ็นจากการบาดเจ็บหรือไงไม่รู้อะไรเนี่ยนะ ใดๆ ข้อนี้น่าจะไปประมาณเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ย เพื่อสุขภาพข้อมือนะคะ ต่อมาคือเป็นชิ้น handmade นะคะ ก็คือใช้มือทำเป็น handmade จาก Japanese craftsman นะคะทำโดยเป็นช่างญี่ปุ่นเนาะ Stylus is not include นะคะ ก็คือไม่รวมปากกา มีแต่ปลอกไม้นะคะ แล้วก็มันไม่ใช่product ของ Wacom นะคะ เพราะฉะนั้นบางทีมันอาจจะไม่พอดีนะ เนี่ยอย่างอันเนี้ยก็เออ ต่อมาบอกว่า no import fee deposit free shipping นะคะ ก็คือส่งฟรี ไม่รวมค่านำเข้านะ ไม่มีค่านำเข้าปะเออ แล้วก็ส่งฟรีนะคะ แล้วก็บอกขนาดของ Product มา น้ำหนักนะคะ น้ำหนักของ item 2 กรัม shipping weight 150 กรัมนะ <laughs> น้ำหนักกล่องทั้งนั้น เป็นไม้ฟิลิปปินส์มะฮอกกานีนะคะ ไม้เลมิน ไม้อะไรไม่รู้นะ ของเราน่าจะเป็นไม้เลมินนะ เพราะว่าเป็นสี brown Material Botanical Oil นะคะ อ๋อเขาชุบน้ำมัน เขาชุบมาด้วยเนาะ เคลือบน้ำมัน Jojoba Camellia Shea Butter Beeswax Resin นะคะ ก็คือเป็นสารเคลือบไม้นั่นเองนะ The grip can only be used with Wacom Pro Pen 2 ใช้ได้เฉพาะกับ Pro Pen 2 เท่านั้นนะ รุ่นใครรุ่นมันนะคะ ไม่งั้นใส่ไม่พอดีนะ แล้วเขาก็จะบอกรุ่นที่สุดกับเจ้าปลอกอันนี้มาให้ด้วยนะคะ ตัดเส้น เรามาตัดเส้นกันดีกว่า ใดๆคือ เราก็ชอบนะ เราชอบตรงที่มันไม่ย้วยนี่แหละ แต่ให้ความรู้สึกเบานะ เบา เบาจริง ปากกาก็เบาอยู่แล้วนะ ก็ใช้งานกันนานๆ ยาวๆไปเลยนะคะ ไม่คิดจะเปลี่ยนละ ปากกาพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนแค่ไส้นะ ไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรแหละ ยกเว้นแต่มันจะตก มันจะแตกอะไรเงี้ย อารมณ์เหมือนจับดินสอไม้เลยอะทุกคน มันเบามาก ใดๆคือชอบเลยนะเนี่ย รู้สึกดี เหมือนได้ใกล้ชิดธรรมชาติ ไม้อะ มีกลิ่นไม้ด้วยนะ มันแบบไม้ลื่นๆอะ ลื่นๆนุ่มๆ แต่ไม้มันไม่นุ่มนะ แต่แบบมันลื่นๆ เขาเคลือบน้ำมันอะไรมาไม่รู้ บอกเลยมันไม่มีผลต่อแรงกดอะไรใดๆนะคะ แรงกดปากกายังคงเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าความรู้สึกในการที่เราแบบจับปากกาอะไรมันเปลี่ยนไปนิดหน่อยนะคะ มันก็จะมีความแข็งๆเบาๆขึ้น บอกเลยนี่ทาสการตลาดมากนะ อะไรแบบที่มันเป็น อะไรที่แบบที่เราใช้บ่อยๆอ่ะ อย่างแบบพวก option เสริมปากกา Wacom อะไรเงี้ย คือเราจับมันทุกวันไง ถ้ามี option เสริมอะไรนิดนึงหน่อยๆมาแบบมาแก้เบื่อ เราก็แบบโดนตกได้อย่างง่ายดายมากนะ ยิ่งอะไรที่มันเป็นแบบ เพื่อสุขภาพอะไรเงี้ย โดนตกแบบ ไม่ได้ละ เนี่ยยิ่งบอกว่ารักษาเส้นเอ็น ฮิวจะถนอมเส้นเอ็นข้อมืออะไรเงี้ย โอ้โห ไม่ต้องคิดเลยนะ โดนตกแน่นอน <laughs> นะ ถนอมเส้นเอ็นนะ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นไม้นะ ตรงตาปลาที่นิ้วนี่ก็อาจจะ ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้ปุ่มสีเงินเงินนั้นมันชอบลอกอะ เปลี่ยนออกได้ก็ ที่สำคัญนะ มันดูโปร <laughs> อารมณ์เหมือนแบบว่า เล่นเกมอะ เก่งไม่เก่งไม่รู้อะ ขอมี skin เท่ๆไว้ก่อน <laughs> อีกอย่างนะ ของพวกเนี้ย มันทำให้เราแบบว่ามีความสุขในการที่จะ ไงอะ ทำงานเพิ่มขึ้นอะ เหมือนกับว่า แบบเวลาเราใช้อะไรกับมันทุกวันแล้วเราแบบว่าเราซื้ออะไรมาใช้ร่วมกับมันอย่างเช่นพวกมือถือใช่ป่ะเราก็จะซื้อ gadget ของเล่นอะไรต่างๆที่แบบมาเสริมมันอะไรเงี้ยมันทำให้เราแบบรู้สึกมีความสุขมากขึ้นเวลาที่เราแบบใช้งานมันอะไรเงี้ยเพราะเราได้ตกแต่งเราได้แบบ customize เองอะไรเงี้ย อันนี้ก็แบบมันก็ทำให้เรามีความสุขกับการวาดรูปมากขึ้นนะ ว่าเราแบบ เหมือนได้เปลี่ยนบรรยากาศ ในการทำงานเล็กๆน้อยๆอ่ะอาจจะไม่ใช่แบบการเปลี่ยนวิวทิวทัศน์นะ แต่ว่ามันเป็นแบบเปลี่ยน grip หรือว่าจะตกแต่งของที่เราใช้อยู่ทุกวันอะไรเงี้ยมันช่วยแบบมันมีส่วนนะ เห็นปุ๊บเราก็ซื้อนะแบบเนี้ยเพราะว่าแบบมันเหมือนมันเป็นความสุขในการทำงานเล็กๆน้อยๆอ่ะ ก็เอาอ่ะ <laughs> ประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ โดยรวมสรุปคือดีมากชอบมาก